ไปกันค่ะ
ก่อนไปกินแคลเซียมก่อนค่ะ
ใช่เลยแคลเซียม
แคลเซียมช่วยเรื่องอะไร
ช่วยให้โตนะคะ มันมาจากนมนะคะ ถ้าช่วยให้กินจะสูงเร็วขึ้นนะคะ ถ้าใครจะกินได้ความสูงจะโตสูงนะคะ ถ้าใครอยากกินไปกดตะกร้าเลยค่ะ
น่ารักจังเลยค่ะ ไหนคะซองเป็นยังไง
ซองนะคะเขาจะเป็นแบบ ให้ดูเลย นี่ค่ะ เขาจะเป็นเม็ดๆนะคะ เดี๋ยวลองแกะดู เขาจะเป็นเม็ดๆนะคะ นมอัดเม็ด เขาเรียกว่านมอัดเม็ด ฟันแข็งแรงเพราะว่าอะไรคะ เราต้องกินแคลเซียมค่ะ ข้างในเม็ดก็คือแบบนี้ค่ะ
รู้ได้ยังไงฟันแข็งแรงกินแคลเซียม มันใช่นะ
นี่ค่ะ
อ๋อ
เป็นวงกลมแบบนี้ ถ้าใครอยากกินกดตะกร้าได้เลยนะคะ บ๊ายบาย